โอเคครับมาถึงเรื่องที่2นะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะสำหรับผมเพราะว่า ผมชอบเวลาที่ต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่แค่การนำเม็ดเงินเข้ามาในประเทศไทยครับแต่มันคือการ transfer know how แล้วก็การจ้างงานทำให้มีการเพิ่มศักยภาพของตลาดแรงงานที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับล่าสุดนะครับกลุ่ม Foxconn ผู้ผลิตอิเล็กทรอนิกส์ยักษ์ใหญ่ของไต้หวันเนี่ยแล้วก็เป็นซัพพลายเออร์ของบริษัท Applied Materials เนี่ย ผู้ผลิตเครื่องจักรสำหรับผลิตเซมิคอนดักเตอร์ระดับโลกเนี่ยทุ่มเงินถึง 15,000 ล้านบาทตั้ง 2 โรงงานที่นิคมอุตสาหกรรม อมตะซิตี้ชลบุรีนะครับแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ระยองอันนี้ 2 แห่งนะที่จะมาตั้งก็ต้องบอกครับว่าอุตสาหกรรมที่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยี ระดับสูงเนี่ยมักจะมาลงทุนในไทยครับถ้าเป็นเทคโนโลยีที่รองลงมาก็อาจจะไปอยู่เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องบอกเลยว่าเมืองไทยเนี่ยครับจะเด่นเรื่องแบบนี้นะเวลาที่เขาจะมาลงทุนเขาก็จะเอาตัวแพงมาลงทุนนะครับโดยก่อนหน้านี้ ทาง Foxconn เนี่ยเขามีโรงงานอยู่ที่จีนแล้วก็ไต้หวันอยู่แล้วแล้วก็รวมถึงในอเมริกาด้วยรอบนี้มาเปิดที่ ประเทศไทยนะครับก็น่ายินดีนะครับแล้วก็การตั้งโรงงานในไทยเนี่ยคาดว่าจะจ้างบุคลากรเพิ่มขึ้นอีก 1,400 คนเบื้องต้นนะแล้วก็เพื่อผลิตอุปกรณ์แล้วก็โมดูลที่มีความแม่นยำสูงสำหรับเครื่องจักรสำคัญในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ครับ ซึ่งเป็นตัวต้นน้ำนะถ้าผลิตเซมิคอนดักเตอร์ได้ก็ผลิตชิปต่อได้นั่นเองนะถ้าเกิด Foxconn เนี่ยเขามาผลิตที่ประเทศไทยใช่ไหมนั้นบริษัทที่ทำเซมิคอนดักเตอร์ผลิตเสร็จปุ๊บบริษัทที่ทำชิปก็จะมาต่อพ่วงนะเพราะฉะนั้นก็คาดว่าจะสามารถส่งออกมูลค่าได้ถึง 6,000 ล้านบาทต่อปีนะครับสำหรับแค่ 2 โรงงานนี้นะที่จะทำให้เกิดขึ้นได้แล้วก็ในระยะเริ่มต้นเนี่ยจะมีการใช้วัตถุดิบในประเทศสูงถึง 25% นะครับแล้วก็จะเพิ่มวัตถุดิบทั้งสิ้นเนี่ยหมายถึงว่าทั้งหมดเนี่ยให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นในระยะต่อๆไปแปลว่าในประเทศไทยก็จะสามารถที่จะใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่าครับแล้วก็สามารถที่จะแข่งขันกับตลาดโลกได้นะสำหรับกลุ่มFox Semiconductor เนี่ยมีความสามารถตั้งแต่การวิจัยพัฒนาแล้วก็ออกแบบ ผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์โมดูลสำคัญสำคัญให้กับเครื่องจักรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาทำเขาก็จะมีการจ้างงานบุคลากรชั้นนำนะครับก็จะไม่ได้นำเข้าจากต่างประเทศและไม่ได้จ้างจากต่างประเทศนั้นเขาก็จะจ้างคนไทยด้วยฉะนั้นคนไทยที่เรียนด้านนี้นะก็มีโอกาสครับที่จะสามารถทำงานไม่ต้องไกลบ้านแล้วนะอยู่ใกล้บ้านแล้วก็สามารถที่จะทำงานที่มีคุณภาพสูงได้เช่นกันนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโรงงานหลายๆที่เนี่ยย้ายมาใช้พื้นที่ของเมืองไทยเพราะว่า Facility แล้วก็คุณภาพของแรงงานที่มีคุณภาพมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวครับที่น่าตื่นเต้นสำหรับผมแล้วก็สำหรับประเทศไทย นะอ่ะใครคิดเห็นยังไงครับกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ <clears throat> สวัสดีเพื่อนๆที่แวะเข้ามาทุกคนนะครับอ่ะ